ส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้ราคายางค่อนข้างที่จะตกต่ำเลยทีเดียว ล่าสุดในการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะหัวหน้าคสช.ได้มอบหมายให้พลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะเป็นตัวแทนนะคะในการเจรจากับชาวสวนยางเพื่อแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำขณะที่คสช.เองก็อนุมัติงบประมาณกว่า ห้าพัน ล้านบาทพัฒนายางพาราทั้งระบบค่ะโดยเป็นการเปิดเผยจากพันเอกวินไทยสุวารีทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะคะที่แถลงผลการประชุมคสช.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นประธานที่ประชุมค่ะมีมติอนุมัติงบประมาณกว่า ห้าพัน ล้านบาทเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาราคายางพาราในในระยะสั้นและระยะยาวครอบคลุมระยะเวลา สิบ ปีเช่นการหาตลาดเพิ่มการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์โดยมีสถาบันการเงินให้การสนับสนุนแปรรูปยางพาราและการจัดตั้งสถาบันวิจัยยางให้มีการจัดการ demand และ supply ให้มีความสัมพันธ์กันรวมทั้งเห็นชอบการดำเนินงานตามโครงการเพื่อให้การสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรและผู้ประกอบการภายใต้แนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบโดยปีแรกค่ะให้จัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเงิน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทสนับสนุนการพัฒนายาง สาม แนวทางคือการยกระดับราคาการเพิ่มสภาพคล่องในตลาดและการเพิ่มมูลค่ายางพาราและผลผลิต
อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อดำเนินการตลอดระยะเวลาโครงการรวมนั้นประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ แล้วก็อนุมัติงบกลางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการดำเนินการในปีแรกนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อบริหารจัดการสต็อกยางนะครับ เพื่อลดอุปทานส่วนเกินในประเทศนะครับ ประเด็นที่สองก็เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันเกษตรกร ประเด็นที่สามก็เพื่อพัฒนาคุณภาพยาง เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์โดยการแปรรูปนะครับ แล้วก็พัฒนาระบบการตลาด รวมทั้งการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.นะคะก็ได้รับการมอบหมายจากหัวหน้าคสช.ค่ะให้ทำหน้าที่เจรจาพูดคุยกับนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ตัวแทนประธานชุมชนสหกรณ์เกษตรกรรมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยนายอุทัยและคณะนะคะก็เดินทางเข้าชี้แจงข้อมูลปัญหาต่างๆกับพลเอกฉัตรชัยที่กองบัญชาการกองทัพบกเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพร้อมแสดงความพอใจมาตรการแก้ไขปัญหาของคสช.และยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานครเพราะไม่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายโดยเกษตรกรชาวสวนยางพาราทั้ง หกสิบสาม จังหวัดค่ะได้ยื่นข้อเสนอผ่านผู้ราชการจังหวัดและหลังจากนี้นะคะตัวแทนสหกรณ์สวนยางจะหารือกับตัวแทนคสช.สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรค่ะ